แย่แล้วตอนนี้ในเมืองมีความวุ่นวายมากมายเลยล่ะเธอใช่แล้วมีพวกโจรออกมาอาละวาดเต็มไปหมดพวกเธอต้องไปจัดการปราบซะให้อยู่หมัดเลยนะ่จะบอกให้ใช่แล้วต้องไปจัดการให้เรียบร้อยเลยมีทั้งโจรหมีแล้วก็โจรสีชมพูโจรสีดำ้วยนะขอบอกโอ้โหพี่ฝนมีเยอะมากเลยนะวันนี้ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องรีบออกไปจัดการเดี๋ยวนี้แล้วละ่ะโบบุกปิกตามฉันมาเร็วเขา้าบูบูบูโห เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหดูเหมือนว่าตอนนี้โจรหมีกำลังออกอาราวาจริงๆด้วยพวกโจรหมีกลับมากันอีกแล้วเหรอเนี่ยใช่แล้วไเดี๋ยวก่อนอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อนี่นาขับระวังพี่ฝนใจเย็นๆนั่นไงพี่ฝนเห็นแล้วเฮ้ยอ,อืมไปดูท่าทางเขาจะเป็นลมไปนั้นเนี่ยอยู่ไหนแลว้ววะพี่ฝนอยู่ข้างหลังนั่นไงไปดูหน่อยดิเป็นอะไรหรือเปล่า เขาเป็นลมสลบไปจริงๆด้วยโอ้โหแดดมันร้อนก็อย่างเงี้ยนะงั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องพาเขาไปส่งโรงพยาบาลแต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปจัดการจับคุณหมีให้หมดก่อนนะมารีบขับรถไปกันดีกว่าบอปุ๊กปิ๊กขึ้นมาเร็วเข้าฉันรู้แล้วนัาเดี๋ยวก่อนนะนั่นไงพี่ฝนเห็นอีกแล้วล่ะโอข้างหน้านาวิ่งอยู่นั่นไง ย่แล้วทำไงดีดูท่าทางเขากำลังจะหนีเขาจะหนีออกนอกเมืองตรงนั้นมีอีกหนึ่งเขาหนีจริงๆด้วยเร็วข้างหน้ามีอีกหนึ่งกำลังจะออกไปตรงอุโมงค์แล้วนะถ้าอย่างนั้นล้วก็เราเรียกกำลังเสริมดีกว่ารีบเรียกเลยพี่ฝนตามไม่ทันแล้วเรียกกำลังเสริมเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะต้องพาคุณหมีคนเนี้ยไปขังก่อนไปขังที่สถานีางนั้นหรอใช่แล้วไปขังที่ป้อมตำรวจของเราอะ่ะป่านนี้ เจ๊ยืนคอยแย่แล้วนะเนี่ยเฮ้ยระวังระวังโอ้นั่นไงว่าแล้วว่าเจ๊จะต้องยืนคอยอยู่เจ๊ครับเจ๊ J. ครับผมพาคนมาส่งอา้าวมาแล้วเจ๊เจ๊ยืนคอยที่ป้อมตำรวจอยู่นั่นไงรู้แล้วทำไมเจ๊ยืนนิ่งๆเจ๊ J. ครับมีอะไรงั้นเหรอเนี่ยผมพาโจรหมีมาส่งนะครับเธอเข้าไปข้างในได้เลยแต่บอกไว้ก่อนนะตอนเนี้ยที่ป้อมตำรวจของพวกเรานะ่ะ เต็มไปหมดทั้งป้อมเลยล่ะขอบอกฮะขนาดนั้นเลยลรอครับเนี่ยใช่แล้วในสถานีตำรวจในป้อมตำรวจของเรานะ่ะไม่มีที่จะว่างแล้วนะเนี่ยไม่เชื่อก็ลองเข้าไปดูฮะวันนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยก็ตอนเนี้โจรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยลองไปถามหัวหนะ้าดูก็ได้ว่าทำไมตอนเนี้ยป้อมของเราถึงได้เต็มไปหมดเลยโอ้โหนี่ก็สาม้าไปแล้วข้างในก็มีอีกนะเธอนี่อีกสอง เอาไว้นี่นวการพี่ฝนอ๋อแล้วเราจะทํายังไงกันดีอ่ะป้อมของเราไม่มีที่จะว่างแล้วเนี่ยคือว่าช่วงเนี้ยผลงานการจับผู้ก่อเหตุร้ายเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนแล้วมาที่ป้อมเราคนหมดเลยนี้เธอเธออย่าลืมไปดูที่ตรงนั้นนะตรงที่พวกเธอเป็นหัวหน้าบริษัทใหญ่ตรงนั้นนะ,ม,ออะมีเรื่องอีกแล้วล่ะเธอมีเรื่องอีกแล้วเหรอพี่ฝนเฮ้อทำยังไงดีอ่ะถ้ามีเรื่องขนาดนี้ เราจะตามจับไหวหรออยังไงก็เอาคุณหมีนี่ใส่ไว้ในห้องขังก่อนดีกว่านะอแต่ว่าเราจะต้องพาเขาไปส่งโรงพยาบาลด้วยนี่นางั้นจะพาไปโรงพยาบาลก่อนใช่ปะอืมงั้นเอาอย่างนี้พาไปที่โรงพยาบาลปุ๊บแล้วเราก็ไปดูสถานการณ์ที่บริษัทของพวกเราดีกว่าออย่างงั้นก็ได้พี่ฝนนี่เธอมีให้จับอีกเพียบเลยเธอจะต้องจับมาให้ครบด้วยนะแล้วจะไปฝากขังไว้ที่ไหนล่ะครับ ฉันก็ไม่มรู้เหมือนกันเต็มไปหมดทุกทีแล้วเนี่ยป้าพี่ฝนเอาไปส่งโรงพยาบาลก่อนโอ้ยแย่แล้วอะไรกันเนี่ยทาไมมันมีแต่ความวุ่นวายเต็มไปหมดเลยะแล้วเจ้าพวกนั้นออกมาทําอะไรกันนะงั้นเอาอย่างนี้เราวิ่งตามเขาไปดูดีกว่ามีเรื่องแน่ๆเลยแบบเนี้ยเขากําลังจะวิ่งไปที่ไหนกันเนี่ยทางนั้นนั่นใครอะเพื่อนเรากําลังวิ่ง เข้าไปในโรงเรียนนะไปเรียนหนังสืออะแต่ว่าเจ้าพวกนี้จะวิ่งไปไหนกันไปกันเต็มเลยโอไปกันหมดบริษัทเลยพวกนายจะไปไหนกันเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะจะวิ่งไปไหนกันเนี่ยวิ่งไปไหนกันบอกมาเดี๋ยวนี้เลยโอโ้โหไปไม่มีรอสักคำแถมวิ่งไวกว่าเราอีกนเนี่ยเดี๋ยวก่อนท่าทางเส้นทางตรงนั้นมันแปลกๆนะ นั่นมันหลังโรงเรียนไงพี่ฝนหลังโรงเรียนจะมีอีกแก๊งหนึ่งไม่ใช่หรอหลังโรงเรียนน่ะหรอใช่แล้วจะมีอีกแก๊งหนึ่งแก๊งสีชมพูแก๊งชมพูเนี่ยนะใช่แล้วเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าเฮ้ยไปทางนั้นจริงด้วยอะเห็นไหมนั่นไงไปทางแก๊งสีชมพูจริงด้วยหรือว่าพวกเขากําลังจะมีเรื่องกันแน่นอนเลยอะ่ะไม่ได้การแล้วอย่างนี้ต้องรีบเข้าไปขวางก่อน เข้าไปขวางเข้าไปจัดการจับมาที่ป้อมตำรวจของเราเลยอ้าวเหมือนเขาจะตีกันซะแล้วอ่ะดินั่นไงจริงด้วยโอ้โยโอ้แย่แล้วสงสัยเราจะต้องสร้างสถานีตำรวจเพิ่มเพื่อจับพวกนี้แล้วล่ะก่อนอื่นนะเอาฉันไปหาหมอก่อนฉันก็ต้องไปหาหมอเหมือนกันปุ๊กปิ๊กโอนี่สร้างไว้ที่ไหนเนี่ยสร้างไวบ้ววไวบ้านพี่เอกอ้าวแล้วทำไมมาสร้างไว้บ้านพี่เอกอ่ะบ้านพี่เอกโล่งที่สุดแล้ว ใครเอาอะไรมาสร้างไว้นบนหลังคาบ้านพี่เอกเนี่ยพี่ฝนสร้างสถานีตำรวจไว้บนหลังคาบ้านพี่เอกแป๊บหนึ่งก่อนนะอ๋อเหรอเออดีดีดฮะฮะอะไรอ่ะเอามาไว้ <laughs> นี่มันหลังคาบ้านพี่เอกไม่ใช่เหรอ,อก็ใช่ไงก็มาไว้หลังคาบ้านพี่เอกไงมันจะดีเหรออ๋อดีแน่นอนเดี๋ยวพาขึ้นไปดูตอนนี้นะเรามีสถานีตำรวจเพิ่มเติม,มแล้วก็มี ห้องขังเพิ่มขึ้นแล้วล่ะคราวนี้ก็ไปตามจับเจ้าพวกนั้นมาขังไว้ที่นี่ได้แล้วสินะใช่แล้วต้องจับมาให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นสีชมพูไม่ว่าจะเป็นสีดําต้องตามจับให้หมดเลยไว้เดี๋ยวก่อนเหมือนกับว่าโบจะมีบ่อแสอะไรบางอย่างด้วยนะบโบไหนว่างไงเนี่ยบูปุ๊กปิ๊กโบว่างไงอะโบบอกว่าตอนนี้พวกนั้นน่ะรู้ตัวแล้วว่ากำลังจะโดนจับ รู้ตัวแล้วงั้นเหรอก็เลยกระจายกันแอบหนีไปตามที่ต่างๆแหละแอบหนีอ๋อพีฝนคิดออกแล้วน่าจะเป็นที่ตรงนั้นแน่นอนเลยอ่ะที่ไหนอ่ะพี่ฝนโบอยู่ตรงไหนนะบู๊กบิ๊กโบว่าไงโบบอกว่าอยู่แถวๆนี้แหละตามสวนก็มีตามสวนงั้นเหรอใช่แล้วตรงที่จอร์จกับมานีเล่นก็มีนะอ๋อแสดงว่าจะต้องอยู่ที่สวนสาธารณะแน่นอนเลยแสดงว่าเจ้าพ่วงนี้เปตีนเรียนอยู่แถวนั้นแลวละ มาเร็วเข้าเบอปุ๊กปิ๊ดตามฉันมาฉันไม่ได้อยากตามฉันโดนอุ้ม,มเดี๋ยวก่อนนั่นไงพี่ฝนเห็นแล้วบูอยู่ที่สวนสาธารณะจริงๆด้วยเอ่อไม่มีเกงยากูซ่าสีพูอยู่แถวนี้นะครับนี่ไงยืนปลอมตัวแอบนั่งปลอมตัวกลางล่มอยู่ตรงเนี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฉันจะจับพวกนาย ให้หมดทุกคนเลยขอบอกเอามาจับผมทำไมล่ะผมไม่ได้เป็นชาวแกงไม่ได้เป็นได้ยังไงใส่ชุดสีชมพูชัดๆเลยเนี่ยพวกเราชอบสีชมพูนะครับมาเร็วเข้ายังมีพวกนายอยู่ตรงไหนอีกเหรอมีเจ้านันวิ่งอยู่นั่นนะครับอ๋อนี่ไงฉันเจอนายละเฮ้เออจับผมทำไมอ่ะก็นายทำผิดไงอ้าวฉัไปทำอะไรผิดนะฉันวิ่งอยู่นี่จะมาเล่นนะเนี่ยมาเร็วเข้าฉันเจอพวกนายอีกเยอะแยะเลยเลิกเล่นกันได้แล้วนะอามาให้เล่นได้ไงล่ะครับ ลงมาจากตรงนี้ได้แล้วจะมาเล่นวิ่งและไล่จับกันอยู่หรือไงปล่าว่าไม่ได้วิ่งเลยลจับผมกลัวความสูงกลัวความสูงก็ลงมาลงไม่ได้ผมกลัวความสูงมันเตี้ยขนาดนี้ลง<อ>มาได้แล้วอ้าวเตี้ยจริงๆด้วยทางนั้นอีกยืนทําอะไรกันอยู่เนี่ยโหดูท่าทางน่าสนุกน่าดูนั่นไงเขากําลังเล่นว่าวกันอยู่ว่าวสูงมากเลยอะ่ะป,ปุ๊กปิ๊ก ฉันว่าจับจับไปให้หมดนั่นแหละมาเร็วเข้านี่ไงมาเลยฉันขอจับพวกนายในฐานะที่มิกกอเรื่องความวุ่นวายสร้างความเดือดร้อนให้กับเมืองซากุระเดีวหน่อนะครับคุณตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมเล่นว่ากันอยู่ทองคนนี้นั่นแหละพวกนายเล่นกันอยู่ตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะไปสร้างความเดือดร้อนเมื่อกี้ฉันจับได้เอฮอออออออ,อะจะพาไปที่สถานีตำรวจ สถานีตำรวจเต็มแล้วผมรู้ไม่เต็มหรอกฉันสร้างใหม่เมื่อกี้นี้เองเอาไปสร้างใหม่มาตั้งแต่ตอนไหน,นสร้างมาเมื่อกี้เนี้โธ่เอ้ยอุซาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วแท้ๆเดี๋ยวก่อนมายืนแอบตรงนั้นอีกงั้นเหรอยังมีตรงนี้อีกสองรอเนี่ยมาเร็วเข้าฉันขอจับนายจ้าเอ๋จ้าเอ๋อะไรคือว่าคือว่าเรื่องอะไร ยังเห็นอีกแหละครับเนี่ยเห็นชัดๆัดเลยเพราะว่าใส่ชุดสีชมพูแป้นแหลนมาเลยเออพวกเราก็อุตส่าห์เอบตรงนี้แล้วแท้ๆจัดการเรียบร้อยแล้วออะไม่ยอมตามมาอีกเออนึกว่าเนียนรอบสองได้แล้วนะเนี่ยเนียนรอบสองอะไรกันตามจับจนได้แล้วนาออเอออออมาเร็วเข้าเออไม่ไปได้าครับไม่ไปไม่ได้ต้องตามมาเดี๋ยวต้องไปตามจับแก๊งสีดำอีกนะเนี่ยโธ่เอ๋ย มาตามมานะตามมาพี่ฝนเหมือนเขาจะไม่ค่อยยอมตามมากันนะ่ะนี่ไนงะตามมาแล้วเรียบร้อยเอออ่าเราจะจับไปไว้ที่นู่นเลยใช่เปล่าใช่เดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปที่สถานีตำรวจแห่งใหม่เลยก็แล้วกันได้ได้ได้มาเร็วๆคุณตำรวจปล่อยบอมไปเตอ๋อบอมผิดแล้วครับปล่อยไปไม่ได้หรอกฉันจะต้องจับนายทั้งหมดนี้เลยโถเอ้ยพวกเราไม่น่าพลาดเลย ใกล้ถึงแล้วสถานีตำรวจแห่งใหม่ไหนนี่มันร้านขายของไม่ใช่เหรอร้านขายของที่ไหนนี่สถานีตำรวจแห่งใหม่อยู่ตรงนี้นี่เอาไปไว้บนบ้านตัวเองเลยเหรอครับนี่ใช่แล้วฉันกำลังสร้างเพิ่มขึ้นไม่ได้ครับขึ้นมาเทินหน้าอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วมันขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แน่นอนบันไดก็ออกจะดีโธ่เอ้ยผมขึ้นกันไม่ได้เดยเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าพวกนายจะต้องเข้ามาอยู่กันในนี้อยู่ไปสักพักหนึ่งก่อนก็แล้วกันมันกว้างเกินไปทําไมอ่ะ ผมอยากอยู่ที่แคบๆถ้าอยากอยู่ที่แคบๆไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันพาอีกสีหนึ่งมาก็แล้วกันพามาเดี๋ยวมีเรื่องนะครับคุณตำรวจครับมีเรื่องไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันจับนายเรียบร้อยแล้วอืออโดนจับได้ไงนี่มาบุ๊กปิ๊กไปกับพี่เอกดีกว่าจะต้องไปตามจับแก๊งสีดําให้หมดเลยนะแล้วตอนนี้ไปอยู่ไหนกันแล้วอ่ะนี่ไงเมื่อกี้บอบอกว่าอยู่บนวัดเนี่ยฮะ หนีมาในวัดเนี่ยนะใช่แล้วมาตามแอบ,บอยู่ในวัดทั้งทั้งนั้นเลยเยอะแยะเลยเห็นนะเปล่าโอ้โหพียบเหรอไหนอเห็นมีแต่คนไหว้เจ้าอย่างเดียวเลยเนี่ยวหายเจ้าที่ไหนเนี่ยแก๊งสีดําชัดๆเลยนายใช่แก๊งสีดําหรือเปล่าใช่ครับผมเป็นแก๊งสีดําโธเอ้ยเนี่ยตรงนี้มีอีกเยอะแยะเลยงั้นนี่ก็ใช่หมดเลยทีนันเนี่ยใช่แล้วครับผมมาไหว้เจ้า เอองันพวกนายก็ลุกตามฉันมาเลยนะโตเอ้ยจับผมได้ยังไงกันเนี่ยรู้ได้งไงว่าผมเป็นแก๊งสีดําโอ้โหแต่งตัวเหมือนกันขนาดนี้โอ้โหคุณตํารวจนี่สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ยจําผมได้ด้วยอ่ะฉันจําได้หมดทุกคนแล้วนะโอ้มาไหวา้เจ้ากันเพียบมาแอบอยู่ในวัดเต็มไปหมดเลยแล้วเมื่อกี้ทะเลาะก,กันทําไมอะ่ะเออนั่นสิแล้วนี่มาห้าสออะไรกันตอนนี้ผมกําลังทําความสะอาดวัดอยู่นะครับโอ้หมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เต็มไปหมดเลยทางนี้ครับทางนี้เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่เขาเล่นปิดแอบ,บกันอยู่หรือเปล่านี่นายจะยืนอย่างเงี้ยมันไม่เนียนนาะจะบอกให้ผมกําลังแอบ,บอยู่ครับนี่เรียกแอบ,บแล้วเหรอใช่แล้วครับผมแอบ,บอยู่แอบบอยู่ข้างต้นไม้เอองั้นมาดีมาเดี๋ยวฉันจะพาไปหาที่แอบ,บใหญ่ๆใ,ให้ผมแอบ,บอยู่ครับมองไม่เห็นผมหรอกเออฉันเห็นนายคนแรกกันตัง้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยโธ่เอ,อ้ยอส่าแอบ,บสัเนียนเลยทําไมมองเห็นผมจนได้เออจับมาได้ทุกคนแล้วนะพี่ฝนฮ้ยในที่สุดก็จับมาหมดจนได้